จริงเหรอ บริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียม มีการลักลอบกลั่นคอนเดนเซตและขายได้จากแท่นผลิตกลางทะเล ความจริงก็คือ การกลั่นคอนเดนเซตให้เป็นดีเซลบนแท่นผลิตนั้นเป็นไปไม่ได้ ทั้งในด้านเทคนิคและความคุ้มค่า ทุกขั้นตอนตั้งแต่การผลิต กักเก็บ ขนถ่าย รวมถึงการซื้อขาย กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ มีการควบคุมและตรวจสอบอย่างรัดกุมและเป็นระบบ เพื่อป้องกันการสูญหายระหว่างการดำเนินการ ซึ่งกระบวนการซื้อขายจะต้องผ่านอุปกรณ์มาตรวัด โดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ เป็นพยานในการซื้อขายทุกครั้ง อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ?